หนึ่งบุคคลครับที่จะมาในรายการ Take Note วันนี้ครับก็เรียกได้ว่าต้อนรับทุกท่านเหมือนกันเพราะว่าคนนี้ปกติก็เป็นพิธีกรรายการของเธอคนนี้เนี่ยมากมายแล้ว energy ที่มาจากผู้หญิงคนนี้เยอะจนผมแบบต้องเอามานั่งคุยอ่ะแล้วที่สำคัญอยากจะบอกอย่างนึงก็คือไม่รู้ว่าประเด็นวันนี้จะเป็นประเด็นของผมหรือประเด็นของเขาอ้าวบูมสุภาพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โน้ตสวัสดีค่ะ
บูมสุภาพรวงถ้วยทอง
ใช่
แบบนี้อยู่
ใช่เลยใช่ยังอย่างนี้อยู่ยังไม่เปลี่ยนนามสกุลรอเปลี่ยนอยู่ฮันแน่
คุณสบายดี
<laughs> สบายดีค่ะ
ไม่เจอกันนานแค่ไหน
นานมากละ
เจ็ดแปดปี
บูว่าเกินป่ะแต่พี่โน้ตกับพี่แท็ก แล้วก็พี่จัด
ครับ
สามคนเนี้ยคือ ครูพิธีกรบูมคนแรกๆรายการแรก
โอ้ ขอบคุณมากครับทำไมเป็นอย่างนั้น
คือรายการแรกที่บูมทำอะรายการกับพี่แท็กกับพี่จัด
ครับ
แล้วรายการที่สองที่บูมทำคือรายการกับพี่โน้ต
อืม
ใช่เริ่มแบบไป outdoor คือสามสองอันเนี้ยสองรายการเนี้ยทำมาควบคู่พร้อมๆกัน
คือบูมเข้ามาในโครงการยังบัตรของ อาร์ เอส ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
เออตอนนั้นเลยนะแรกๆบูมก็จะมีงานนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญก็คือ
ใช่
คุณ คนในรุ่นคุณที่คุณเรียนด้วย บุคคลนั้นคือคุณแพนเค้กที่คุณเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ก็ถ้าถ้า
ใช่ไหมแบบนั้น
ถ้าตอนที่อยู่อยู่โรงเรียนก็จะมีที่เป็นแบบดาราที่หลายคนรู้จักก็มีแพนเค้กก็อยู่ในโรงเรียนเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ครับ คุณเป็นนักตัวคุณนะคุณเป็นนักกีฬาอะไรมาบ้าง
บูมเป็นนักกีฬาฮอกกี้
ฮอกกี้นึกภาพบูมสุภาพรมีมีไม้ของตัวเองไหมมีไม้ไหม
มีไม้ของตัวเองไม้อัปเกรดซื้อที่สิงคโปร์บินไปซื้อ
ไม่ต้องอวดไม่ต้องอวดไม่ต้องอวด
เวอร์ป่ะ คือตอนนั้นอะบินไปแข่ง International Cricket Cup
ไอ้ย่าระดับประเทศเหรอ
ประเทศใช่เขาเอาเอ่อทีมตอนนั้นอยู่สาธิตเนาะเราก็ม.ปลายแล้วเพื่อจะเก็บพอร์ตอยากให้คนที่แบบเก่งๆอ่ะเก็บพอร์ตเพื่อให้ได้เข้ามหาลัยได้เออเพราะว่าจะได้เอาชื่อเข้าไปอยู่ในทีมแล้วคือเราอ่ะง่อยสุดในทีมเข้าใจป่ะคือจริงๆอ่ะ
ครับ อืม อืม โอเคแบบนั้นไป ไม่เป็นอะไรเลยตอนนั้น
point ของ point ของอาจารย์อ่ะเขาอยากให้คนที่เก่งที่สุดไป
เออเพื่อเป็นหน้าเป็นตาเออเออเออ
เพื่อที่จะไปอยู่ทีมใช่แต่ทีมด้วยความรักสปิริตทีมไม่ได้เราต้องสู้กับต่างชาติได้ได้งั้นบูมก็ไปไปถึงปุ๊บ
ไปด้วยเฮไปด้วยกัน
ใช่บูมก็เลยได้มีโอกาสบินไปซื้อไม้เนี่ยแหละ บูมก็ไปกับเขา ไปเสร็จปุ๊บบูมลงกองหน้าเลยกองหน้าคือง่ายมาก
อืม
จับลูกให้อยู่ตวัดปัดคว้าเข้าโก
อืม
ปุ๊บลูกมาฟู ลอดใต้ขาโค้ช
<laughs> คือขวักมือเรียกเลย
กวักมือเรียกเลยหลังจากนั้นบูมก็เสิร์ฟถาดพร้อมแก้วน้ำอะ
เออ เออ
กับผ้าเย็น
ดูเหมือนไม่น่าอยู่สาธิตเกษตรอะดู
แล้ว ที่พีคกว่าคืออะไรรู้ป่ะ
เออ
หนูได้เหรียญทองกลับมา
เฮ้ย
หนูก็เลยใช้เหรียญทองนั้นเป็นพอร์ตด้วย
เออ
แต่หนูว่าเสิร์ฟน้ำนะ
อ่ะโอเคเราเรารีบผ่านชีวิตมาไปเข้าไปก่อนสืบเนื่องด้วย energy พวกเนี้ยจนทำให้คุณเข้าวงการมีอะไรทำรายการ
ค่ะ ใช่
แล้ว energy พวกเนี้ยมันไม่หายไปเลยอะบูมพี่เห็นบูมเป็นผู้หญิงเปรียบถ้าเปรียบเทียบเท่าที่พี่เห็นบูมมาตลอดนะบูมมันเป็น Wonder Woman เล็กๆคนหนึ่งที่แบบ
จริงเหรอ
เออที่แบบเอ้ยรถรถหมุนคุณยังมาสตูได้อะ
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้บ้าแล้วถามว่ารถหมุนนะหมุนอะไรหมุนเช้ามืดแล้วมีหมาอยู่ในรถด้วย
รถ <laughs> ใช่ใช่
มันหมุนเลยหน้าปากซอยสิบห้า
แล้วไฟแดงจราจรอะหล่นลงมาป้ายซอยสิบห้าหักลงมา ปั๊มน้ำบูมเป็นคนทำ
เออ
ไอ้ปั๊มน้ำไอ้ไอ้อะไรเรียกอะไรนะดับเพลิงอะถังดับเพลิงอะน้ำพุ่งออกมา
เออ อันนี้คือเหตุการณ์เป็นสิบเกือบเกือบสิบปีแล้วนะเออเออเออ
เกือบสิบปีแล้วแล้วหนูว่าตัวตัวสั่นมาทำงาน
แล้วผมว่าเล่าเรื่องเนี่ยเนี่ยเฮ้ยทำไมหน้ารถคนนั้นเป็นไรวะอ๋อน้องบูมไปหมุนมานะมันเป็นการไลฟ์สดใช่ไหมก็ด้วยความรับผิดชอบตอนนั้น
ใช่ อืม
ก็มา <coughs> นั่นแหละคุณถึงดูเป็นแบบ Wonder Woman มึงมึงยิ่งกว่ามึงห้อยพระอีกนะมึงไม่สนใจเรื่องพระด้วย
ใช่แล้ว รถหนูอะคือต้องยกทิ้งเลยนะ
มันแสดงให้ผมเห็นเลยว่าเออคำว่า energy ที่มาจากคุณอ่ะมันเยอะมากเลยบูมเอามาจากไหน
บูมรู้สึกว่าโอกาสมันมีไว้สำหรับคนที่พร้อมเสมอ แล้วบูมรู้สึกว่าชีวิตเรามันเหมือนเราก้าวไปไปข้างหน้าเรื่อยๆอะ
อืม
เหมือนเราเดินไปข้างหน้าเหมือนเรากำลังเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆอะวันไหนที่เราหยุดก้าวอะคนข้างหลังเขาจะก้าวขึ้นมา
ครับ
จนเขาแซงเราไปเรื่อยๆหรืออย่างเงี้ย
อืม
บูมโชคดีที่บูมได้ทำอะ
อืม
เออบูมเลยมีพลังให้กับมันอะ
บูมวันที่แบบเหมือน เนี่ยเหมือนเหมือนที่เห็นบูมอ่ะฝ่าฟันอะไรมาตลอดแบบเนี้ย บูมมีคุณครูดีด้วยแหละ
โอ้ย
<laughs>
ครูบูมเนี่ยนะสอนให้บูมเข้มแข็ง
อืม
อดทน
อืม
ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม
ครับ
ตอนนั้นเราเด็กแหละ
ใช่ครับ
เราเลือกไม่ได้ไงเราก็อยากคว้าโอกาสไว้แหละ
พูดดี
อืมแต่ก็อย่างที่บอกแหละพื้นฐานการทำอะไรอะ
อืม อืม
ถ้าเราชอบอะใจเรามันก็บอกว่าไหว
เออ
มันดีมากนะสำหรับบูมอะคือการที่บูมได้ได้เข้ามาในวงการบันเทิงได้มาทำรายการรายการแรกของบูมคือรายการท่องเที่ยวคือจริงๆกับบูมทำรายการแรกของบูมเลยคือรายการกับพี่แท็กกับพี่จัด
อืม อืม อืม
แล้วบูมอะไปนั่งอยู่ในโซฟาด้วยกันแล้วบูมพูดกับเขาไม่ได้
อืม
บูมพูดได้แค่ขาค่ะเขาก็เลยอ่างั้นเธอไป outdoor แล้วกัน
หวยมาออกที่หัวใจสะพายเป้
ก็เป็นรายการท่องเที่ยวพอมันเป็นรายการท่องเที่ยวอ่ะมันทำให้เราได้ได้เปิดโลกอะไรหลายๆอย่าง
พูดมาเลยพูดมาเลยเปิดโลกอะไรพูดมาเลยพูดมาเลย
เปิดโลกหลายอย่างไม่ใช่แค่กับการทำงานกับคนนะ
อ่าอ่า
อ่ะใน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 พื้นฐานการทำงานก่อน
ครับ
คือชีวิตคนเราอ่ะบางทีเราอยู่แต่ในเมืองเราอยู่แต่อ่ะโรงเรียนออฟฟิศแต่พอเวลาเราได้ไปชนบทได้ไปต่างจังหวัดและรายการเนี้ยเป็นรายการเที่ยวที่ เราไปจริงๆอ่ะเราไปเหมือนนอนบ้านชาวบ้านมันผ่านมาหมดแล้วอ่ะอาบน้ำในอาบอบนวดปั๊มน้ำมัน
อืม ใครพาคุณไปขนาดนั้นทุเรศ
ไอ้โน้ตรู้จักไหม
<laughs> คืออย่างนี้อธิบายคุณผู้ชมก่อนครับคือกองบางทีตอนนั้นน่ะมันรีบเร่งมากแล้วบางทีเหมือนที่น้องบอกเจอกันหัวเช้าหัวมืดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้จองโรงแรมดีๆกันก็เลยไปแวะตามโรงแรมจิ้งหรีดที่แบบอยู่ตาม
ใช่ ใช่เดอะจิงรีเซ่ห้าดาว
<laughs> เออเออเออแล้วตอนแล้วตอน
เราไปเดอะจิงรีเซ่แค่อาบน้ำแล้วก็ต้องแบบต่อคิวแบบไล่เข้าไปกันอะไรเงี้ยแล้วคือบูมอะ ที่สุดที่บูมรู้สึกว่าบูมขอบคุณที่บูมรอดมาได้เลยอะ
คือ
การที่บูมเป็นผู้หญิงคนเดียวในกองอะคิดดูดิทั้งกองอะตากล้องเสื้อผ้าหน้าผมไม่มีไปเองเอ่อพิธีกรร่วมก็เป็นผู้ชาย แล้วก็ครีเอทีฟทุกคนคือเป็นผู้ชายหมดเพราะว่าจริงๆอ่ะเคยมีครีเอทีฟมีการเงินเนาะมาเป็นผู้หญิงค่อยๆออกไปค่อยๆออกไป
<laughs> ผู้ชายหมด
เหลือบูมคนเดียวอ่ะคิดดิแล้วบูมต้องสู้กับ
<laughs>
ผู้ชายล้วนอ่ะ
แต่บูมบูมแก้เผ็ดทุกคนด้วยอะไรรู้ไหม
อะไร
มึงเข้าปั๊มทีมึงช็อป สามพันห้าร้อย ธุรกิจกองหันมาถามผมเลยว่าพี่พี่โน้ตพี่บูมหิวอะไรทำไมก็เนี่ยบูมซื้อขนมมาแจกทุกคน แจกทุกคนตั้งแต่รถตู้ในรถแบบว่าเออมันมันหนูมันมันเป็นเงินกองก็จริงแต่มันน้าเขายังไม่อยากได้
ใช่มาซื้อขนมเยอะมาก
<laughs> กลับกลับไปที่ตอนที่พี่ใช้ให้ยำตอนนั้นก่อนคิดไงตอนแรกคิดไง
คือบุมพูดเลยนะเราไม่รู้
ผมออกตัวด้วยว่าตอนนั้นที่ผมใช้นะโอเคนะอยู่ในระหว่างนั้นเพราะผมใช้เพื่อการหลับหลับนอนในการย้ายกองครับมันเลยจำเป็นต้องผมพูดว่าผมจำเป็นอะในการหลับนอนผมแล้วโรคที่อยู่ในสมองอีกแล้วพอมาเจอคุณผมก็เลยแบบเออแก้เผ็ดให้น้องประดิษฐ์ให้ซะหน่อยนึง
เออ ใช่ เออคือเชื่อไหมว่าบูมอ่ะคือศูนย์เลยกับไอสิ่งพวกเนี้ยตอนนั้นบูมแค่แบบ ยี่สิบบูมจบมหาลัยยังยังสิบแปดอะแต่บูมอะโชคดีอย่างหนึ่งนะว่าพี่ๆเขาไม่ไม่
ยัง
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นสุภาพบุรุษหมดครับทั้งกองแหละ
เป็นสุภาพบุรุษอะเออคือ
คือเวลาจะทะลึ่งกับคนอื่นแต่เราไม่เคยทะลึ่งกับบูมเลย
ใช่เขาจะ protect บูมนะ
ไม่เคย ใช่
มาปกป้องเราด้วยซ้ำถ้าถ้าเวลาเราไปข้างนอกแล้วมีคนเข้ามาเจอเราเข้ามาหาเราหรืออะไรเงี้ยพวกพี่เขาจะคอยปกป้อง
ใช่ อืม คือเมื่อเวลาไปถ่ายรายการต่างต่างจังหวัดครับจะมีคนแปลกๆเข้ามาลองของเสมอในยุคนั้น
ใช่
และบูมก็จะเป็นเป้าสายตาเพราะบูมน้องตัวสูงและน้องก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่พูดเก่งชุบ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 อยู่กลางชุมชน จะมีตัวเพี้ยนๆอ่ะผมก็กับทีมงานนี่แหละเป็นตัวสกัดดาวรุ่งให้แบบอยู่ดีมาแจกกล้วยน้องอะไรเงี้ยผมพุ่งเข้าไปหาเลยตอนขายคิวอยู่อะ
ไอรายการเนี้ยมันทำให้บูมมันเป็นเหมือน family บูมอะมันเป็นครอบครัวบูมอะคือมันมันเปิดทุกอย่างสำหรับบูมมากเลยนะบูมว่าบูมโชคดีมากกับโอกาสนี้ที่บูมได้นะ
แล้วพอคุณแบบทำงานคุณเจอทั้งจัดคุณเจอทั้งแท็กคุณเจอทั้งผมให้อะไรกับบูมบ้างบูมได้อะไรแบบที่ในตอนนั้นนะที่มันจนมาถึงทุกวันนี้มันมีร่องรอยหลงเหลืออะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ จริง บูมว่ามันทำให้บูม เข้าใจ nature ผู้ชายมั้ง แล้วเราก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงจ๋า
คุณมีพี่ชายไหมออกตัวก่อนในครอบครัวคุณ
บูมมีบูมมีพี่ชายค่ะแต่บูมไม่ได้สนิทกับพี่ชายแต่ว่า
ครับ ครับ
บูมจะใช้ชีวิตอยู่กับ กองถ่ายใช้ชีวิตอยู่กับทีมงาน
ทีมงาน อืม
ทำให้เราเข้าใจ เข้าใจและเห็นเห็นสภาพความเป็นจริงของของมนุษย์ เพศตรงข้ามของเราอะ
อืม
ว่าเป็นว่าเป็นแบบไหนนึกออกปะบางทีแบบการกระทำต่างๆที่แบบเราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ได้มาเรียนรู้มาเจอที่กองอะนึก
เอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไมเวลาดูบูมพูดแล้วดูไม่ดีวะ <laughs> การกระทำต่างๆคือผู้จะขยายขยายความนิดนึงขยายความครับผม
ไม่ การกระทำต่างๆ เออการกระทำอย่างต่างๆเช่นอาการที่แบบว่าอาไป นอกลู่นอกทางไปเที่ยวกลางคืนเพราะตอนนั้นบูมอายุยังไม่ถึงไง
ใช่ใช่
บูมก็จะเป็นคนแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียว
ผมผมก็ส่งน้องนอนผมไม่ได้เอาน้องไปเที่ยวนะ
ทุกคนส่งบูมเข้านอนถึงห้องโรงแรมคนเดียว
แล้วนอกนั้น
แล้วตรงนั้นทุกคนไปเที่ยวหมด คือบูมเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่มีใครรู้เลยอ่ะจริงๆแต่บูม
น่าจะ ไม่มีกล้องด้วยนะยุคนั้นไม่มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่บูมอ่ะก็เติบโตแล้วอยู่กันได้ไงอยู่แบบเออเราก็อยู่อย่างนั้นได้แล้วเราก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้แล้วทำให้เราบูมว่ามันทำให้บูมสตรองอ่ะในทุกๆอย่างเหมือนเวลาเราจะไปเผชิญหน้ากับอะไรอ่ะ
อืม ครับ คุณควรจะสตรองนะเพราะว่าไอการที่เราอยู่ด้วยกันห้องเดียวกันแล้วตื่นมาวิมีคนเนี่ยคุณเซอร์ไพรส์เห็นไหมคุณดีคุณชอบ
คือ เชื่อป่ะตอนนั้นอ่ะบูมอ่ะไม่รู้เลยว่าว่ามันมันมันคือคืออะไรอ่ะตอนนั้นอ่ะบูมไม่ได้แอ๊บแบ๊วไม่ได้อะไรนะแต่บูมอ่ะ
อะไร
ไม่รู้จริงๆคือบูมอ่ะทุกคนไปเที่ยวกันหมดแล้วคือบูมอ่ะนอนห้องเดียวกับพี่โน้ตคือแปลกมากคือถ้าสมัยเนี้ย คงจะตกใจกันว่าเฮ้ยทำไมพิธีกรชายหญิงแล้วนอนด้วยกัน
ไม่ไม่ห้องมันกว้างมากเหมือนห้องแบบ
จะแบบ
มีเตียงคนละฝั่งเลยอะไรเงี้ย
เออคือมันมีสองเตียง
แล้วมัน connect กับห้องทีมงานอีกทีอะไรเงี้ย
นึกออกปะเออ แล้วแล้วพวกเราก็ไม่ได้มันเหมือนเช่าเป็นบ้านเอางี้ดีกว่าแล้วบูมมันนอนกับพี่พี่โน้ตซึ่งเราสนิทกันถึงขั้นแบบนอนด้วยกันอะคิดดูดิแล้ว
อืม เออ
พอทุกคนก็ออกไปเที่ยวก่อนออกไปเที่ยวเนี่ยพี่แกก็จะแบบอ่ะอย่างที่บอกว่าจะมีการยำมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นบูมก็ไม่รู้
<laughs> ยำคืออะไรคุณเป็นพ่อพ่อครัวไง
เออเป็นพ่อครัว
แล้วมาเป็นพ่อครัวกัน
แล้วแบบนึกออกปะเขาก็อะสัมมาเลอยู่ในห้องอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยเราก็ล้มตัวลงนอนเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ออกไปเที่ยวไปอะไรกันมาตื่นเช้ามาบูมก็ตื่นคนแรกเนาะเพราะว่าบูมเฟรชที่สุด
เออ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  เออเออเร็วนอนเร็วสุด
ตื่นมาปุ๊บเปิดผ้าห่มมาหันไปเตียงข้าง มีพิธีกรหญิงเพิ่มเหรอวะ
<laughs>
แล้วเชื่อป่ะ เขาอยู่กับพี่โน้ตบนเตียงนั้นแล้วผ่านไปอ่ะทุกคน คือณตอนนั้นอ่ะบูมไม่รู้ว่ามันคืออะไรโอเคเขาก็เขาก็ใช้ชีวิตกับกองถ่ายบูมทริปนั้นนึกออกปะจังหวัดนั้นเขาก็ใช้ชีวิตกับกองถ่ายบูมบูมก็โอเคก็ไม่ได้อะไรเนาะก็ดีก็มีผู้หญิงมาเพิ่มพอเวลามันผ่านไปอ่ะ
อืมอืมอืม <laughs>
เชื่อป่ะพอเวลามันผ่านไปอ่ะพอเราโตขึ้นอ่ะ
โอ้เจ็บหน้ากู
มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดนี่หว่าเข้าใจป่ะ
ว่าคือโอเคว่าตอนนั้นคุณอาจจะคิดว่าเขาแค่นอนจับมือกันเฉยๆ
เออ
แต่ว่า
แต่ตามความเป็นจริงอ่ะ
ไม่ไม่ได้จับลูบหัวกันด้วย
นึกออกป่ะคือแบบหนูแบบพอแบบหนูโตขึ้นรายการนั้นเลิกทำไปแล้วแล้วพอแบบเราได้เจอประสบการณ์ชีวิตต่างๆอ่ะแล้วเราก็แบบ
คือ
เฮ้ยพี่โน้ตแม่งทำอย่างนี้กับกูเลยเหรอวะเนี่ย
เอ้ย พี่พี่
นึกออกป่ะ
แต่พอแล้วพอแล้วพี่บูมผมพี่ชายคุณ
เออคือหนูตกใจมากอะตกใจมากๆอะ
คือเหตุการณ์มันก็อย่างนั้นนะผมผมคือในวัยรุ่นครับก็เป็น
ในวัยรุ่นตอนวัยคึกคะนองอะก็
ในวัยรุ่นตอนนั้น แรงมันเหลือ
ผ่าน ผ่านไปแบบจะยี่สิบปีแล้วอะ
คือมันไม่ได้คิดอะไรจริงๆอะคุณผู้ชมผมผมมองบูมในฐานะเหมือนน้องชายมากๆแล้วผมเรียนชายล้วนมาตลอดพฤติกรรมผมค่อนข้างจะเปิดเผยมากๆในการเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยผมบางทีไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองแต่ว่าในเรื่องนั้น <laughs> ผมพลาดจริงผมก็ผมก็เมาอะ <laughs> เอาข้ามไปแต่ผมสรุปให้ได้ว่าคุณเจอในหมวดแต่ละคนที่คุณเจออะมันเป็นจังหวะชีวิตที่ทำให้คุณสตรองขึ้น
เออ ตลกดิ ใช่ใช่
level up เพิ่มแหละเพราะคุณโตในกับกองถ่าย
โห up level แบบ จากคนที่พูดไม่ได้นะบุมพูดเลยจากคนที่พูดไม่ได้อะ
เออบูมบูมพูดไม่ค่อยเก่งสมัยแรกอะไรเงี้ย
บุมพูดไม่ได้เลยบุมขี้อายมาก
แล้วตอนนี้เป็นไง
พูดไม่หยุด
<laughs> แต่มีอยู่มุมหนึ่งที่พี่ไม่เคยเห็นจากบูมเลยอะเวลาเสียใจเวลาท้ออะไรเงี้ยบูมไปอยู่ไหนอะบูมแสดงออกยังไงอะแล้วบูมแบบข้ามมันมายังไงอะแบบนั้น
เชื่อไหมว่าระยะเวลาในช่วงเวลานั้นอะ
ผมไม่เคยเห็นคุณนั่งหงอไม่ไม่เคยเห็นเลยนะตัวผมอะ
บูมไม่เคยไม่เคยท้อไม่ไม่เคยแบบเสียใจเลยนะบูมเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากอะ
มากๆคุณจากที่ผมคุยมากๆคือบางทีผมฟังบูมอะบูมเหมือนแกล้งโง่อะบูมแบบทั้งที่รู้ว่าเขาทำไม่ดีด้วยหรือบางใครทำไม่ดีด้วยบูมแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ เราไม่ได้มีอะไรให้เครียดอะขนาดนั้นเพราะเรายังไม่ได้มีความรับผิดชอบขนาดนั้นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบคือหน้าที่ของเรา
ครับ อืม
แล้วพอเรารับผิดชอบหน้าที่ที่เราทำมันได้อะมันก็มีบ้างแหละเฮ้ยวันนี้ทำไม่ดีหรืออะไรแต่ทุกครั้งที่เราทำอย่างที่บอกว่าทำในสิ่งที่เรารักแล้วเรารู้สึก enjoy ไปกับมันเราจะมีความสุขนึกออกไหมแต่มันก็จะมี
ครับ อืม
moment จุดที่แบบเครียดส่วนใหญ่อะไม่ได้เป็นเรื่องของการงาน
อืม
ของบูมอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์นะที่ที่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตบูมอะ
ครับ
บูมต้องทำรายการสดอยู่อะ
อืม
ต้องยิ้มอะ
อืมอืม
แต่ข้างในบูมอะคือแบบ
มันมันป่นปี้เหรอหรือไง
มันยิ่งกว่าป่นปี้อีกอะมันเละแบบ
เหรอ
ไปหมดเลยอะมันมีเรื่องที่ต้องจัดการเรื่องปัญหาครอบครัวต่างๆที่มันถาโถมมา
เออเออเออ แต่คุณไม่แสดงออกให้ต้องเหมือนบูมไม่ใช่ผู้หญิงที่เรียกร้องความสนใจใครเลยอะ
เออมันไม่ผิดที่เราจะเราจะแสดงการเสียใจออกมาให้คนอื่นเห็น
ครับ ครับ อืม
หรือว่าการที่เราถ่ายทอดความดราม่าในชีวิตเราออกมามันไม่ผิดเลยนะ
อืม ครับ
มันคือมันคือสิ่งที่ดีด้วยซ้ำแต่บูมเป็นคนที่ไม่ได้ระบายออกมาเพราะบูมรู้สึกว่าวันที่เราอ่อนแอ
อืม
เราอ่อนแอเมื่อไหร่อ่ะเรามีคนที่เราต้องดูแลอยู่คือแม่ของบูมอ่ะเขาจะเห็นบูมอ่อนแอไม่ได้
ครับ อืม
นึกออกปะบูมเลือกเลือกที่จะแบบร้องไห้ข้างในอ่ะมากกว่าหรือว่าร้องไห้คนเดียวมากกว่า
ครับ อืม
คือจะไม่ใช่แบบ
โอเคเวลาคุณเสียใจคุณก็มีแหละแต่คุณก็อยู่คนเดียว
มีบูมเลือกที่จะอยู่คนเดียวเพราะว่าบางครั้งอ่ะการที่เราออกไปแสวงหา ความสุขข้างนอกอะเพื่อมากลบความรู้สึกเสียใจของเราอะ
ครับ
สุดท้ายมันกลบไม่มิดนะ
บูมไม่กลัวเหรอไม่กลัวที่คนอื่นหรือว่ามุมมองจากคนภายนอกอาจจะมองมองบูมว่า strong เกินแล้วก็จะทำอะไรไม่ต้องแคร์จิตใจบูมก็ได้หรืออะไรบูมไม่กลัวมุมนี้บ้างเหรอ
ไม่กลัวเขาก็ไม่ผิดนี่
อืม
เขาก็ไม่ผิดที่เขาจะมองบูมว่าบูมสตรองเกินไปหรือ จะมาทำร้ายจิตใจบูม
อืม
แต่ถ้าจิตใจบูมเข้มแข็งมากพออ่ะ เขาก็จะมาทำร้ายจิตใจบูมไม่ได้ไง
ยะ หินผาขนาดนั้นเลยเหรอวะน้องเราพัฒนา
นึกออกปะ คือบูม บูมรู้สึกว่า ต่อให้ คนที่ คือเขาจะคิดยังไงเขาจะตัดสินเรายังไงเขาจะพูดไม่ดีกับเรายังไงบูมจะไม่สนแต่บูมจะสนว่าวันเนี้ยบูมทำไม่ดีกับพี่โน้ตยังไง
อืม อืมหรืออะไรเงี้ย อ
บูมจะกลับไปืคิดอย่างนี้มากกว่าว่าวันเนี้ย
ม
บูม
คุณใส่ใจในพฤติกรรมตัวเองที่มีต่อบุคคลอื่นมากกว่าใช่ไหม
ใช่วันเนี้ยสมมุติว่าบูมแซวทีมงานว่าเฮ้ยทำไมไม่เตรียมพร้อมเลย
แรงไปเปล่าวะอะไรเงี้ยกลับไปคิดแล้ว
เฮ้ยกลับมาคิด เขาจะเสียใจไหมว่าเขาจะจริงใจไหมว่าเขาจะ
รวมทั้งหมดคือรวมทั้งหมดเลยเหมือนเหมือนมึงปากเบานะ
เออนึกออกไหมคือจะเป็นจะเป็นอย่างนี้มากกว่าแต่จะไม่ได้คิดว่าบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังหลอกด่าหรือว่าอะไรคือบูมไม่ได้สนใจไงเพราะบูมรู้สึกว่า
โอเคเข้าใจพี่เข้าใจ ครับ ครับครับ อืม
สิ่งเหล่านั้นมันจะทำเพราะบูมรู้สึกเองว่าเวลาเราทำไม่ดีกับใครสักคนนึง
ครับ
คนที่เสียใจคือตัวเราเอง ดังนั้นบูมก็เลยรู้สึกว่าใครที่ทำไม่ดีกับบูม
อืม
เขาอะกลับบ้านไปเขานอนไม่หลับ
อืมอ๋อ
เหมือนที่เวลาบูมทำไม่ดีกับคนอื่นอะแล้วบูมนอนไม่หลับคือพอเวลาปัญหามันถาโถมเข้ามาเยอะมากๆพี่โน้ต
เออมันมาพร้อมกันเวลามันมาพร้อมกันปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บคุณจัดระเบียบลำดับที่
คือพี่โน้ตอาจจะ อาจจะอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตบูมที่ผ่านมาเออที่ที่มันแบบหนักมากถึงขั้นแบบไม่มีบ้านพ่อแม่แบบทะเลาะกันแบบโหมันแบบปัญหามัน
มากนักเออ เออ คือคุณผ่าน moment อย่างนั้นเลยเหรอที่แบบ
ใช่ไม่มีรถไม่มีบ้านไอ้ปัญหาบ้านแตกเนี่ยมันแตกมาเรื่อยๆแตกมาเรื่อยๆแล้วเราต้องรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันเลยทำให้เราสตรองด้วยมั้งแล้ว
อืม
ไอ้ปัญหาบ้านแตกเนี่ยมันมีจุดที่มันแตกใหญ่อะในวันที่เราต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างมากๆในเวลาเดียวกันนึกออกปะ
อืมแล้วคุณจัดสรรด้วยยังไง
บูมวีคมากเลยนะ บูมแบบตอนนั้นนะ บูมทั้งอกหักบ้านไม่มี เอ่อ มีคดีตางๆนึกออกปะของแบบครอบครัว
เอ่อเออเออมีคดีความของครอบครัว
เออมีทั้งแม่ล้มละลาย
มีเออเออ
มีทั้งอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบรวมกันแล้วเราคนเดียวอะ
เฮ้ยผมไม่คิดว่าคุณจะแบบ
นึกออกไหม
เจออะไรลงไปได้แบบว่าเขาจะประสบปัญหาอะไรอย่างนั้นนะที่ผ่านมา
ใช่คือคืออันนั้นน่ะหนักมากบูมยอมรับเลยว่ามันส่งผลต่อสุขภาพของบูมนะแต่ว่า
ครับครับ อืม
พอเราเจออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายบูมมาคิดว่าเฮ้ยบางปัญหา ที่เราไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเราเองคนเดียวอะ
อืม
เราต้องปล่อยมันไปบ้างมันมีระยะเวลาของมันเหมือนกับความทุกข์อะ
ครับ อืม
มันก็มีระยะเวลาของมัน มันจะไม่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรอก วันหนึ่งมันก็จะผ่านไปใช่แต่เราต้องเคลียร์มันให้ได้นะบูมก็ไม่ใช่คนที่สามารถเคลียร์ใจตัวเองได้หมดแต่ถามว่าบูมเสียใจไหมบูมเศร้าไหมบูมร้องไห้ไหมบางทีบูมแทบอยากจะแบบ
ก็ต้องเอามันออกไปแบบนั้นแบบนั้น
กัดหมอนให้ขาดอะนึกออกปะ
อืม
หรือร้องไห้แบบบางทีแบบหลับตาแล้วอะฉันต้องการนอนอะแต่มัน น้ำตามันไหลออกมาเองอะมันเหนื่อย
บูมมีวันที่บูมไม่อยากตื่นบ้างไหมท้อถึงขนาดบ้างมีไหม แบบไม่อยากตื่นมารับรู้ส้นตีนอะไรอีกแล้วมีไหม
ไม่อยากตื่น ก็ถามว่ามีไหมมันก็มีนะว่าแบบเหมือนทำไมทำไม ทำไมแบบ ทุนชีวิตเรามันเป็นแบบนี้วะ
อืม
สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้ความเครียดที่มันไม่ดีนะกับการที่ไม่ได้เล่าไม่ได้ระบายเวลาคนที่เขาเล่าหรือระบายอ่ะบุมอยากจะบอกเลยว่า บางทีอ่ะการรับฟังคนคนนึงอ่ะ
อืม
ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณสั้นลงนะ
อืม
คุณจะช่วยต่อชีวิตเขาคนที่เล่าด้วยซ้ำ แล้วบุมโชคดีอ่ะบุมว่าบุมเป็นคนโชค ถึงแม้ว่ามันจะมีความโชคร้ายแต่มันก็มีความโชคดีในทุกๆความโชคร้ายจงเชื่อไว้เถอะว่ามันมีความโชคดีอยู่
อยู่ในนั้นอืม
แต่บูมก็ไม่รู้นะว่าคลื่นชีวิตของบูมมันจะมาอีกระลอกเมื่อไหร่แต่แค่เราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือคลื่นชีวิตนั้นมาให้ได้อะ
อืม
ให้มันกระทบเราให้น้อยที่สุด
โอ้ได้อะไรจากบูมเยอะเลยวันนี้ การถอยหลังจากความทุกข์บางทีมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะมี หลักไว้ทำไมอ่ะมีหลักเอาไว้ตั้งครับเรามีหลักเอาไว้ตั้งเพื่อตั้งหลักกันถอยหลังออกมา จากความทุกข์แล้วก็เห็น องค์รวมของมันพอเห็นองค์รวมแล้วเราก็จะไม่ได้คิดลุกลามเหมือนตอนแรกแล้ว อาจจะมีแล้วเวลาถ้าถอยจากความทุกข์เป็นถอยยังไง
ใช่
<laughs> เห็นไหมมันมันเจอสมูทดราม่าไม่ได้ผมอยู่กับน้องคือไม่ยอมมันไม่อยากให้น้องเสียใจยังไงก็มีความรู้สึกยังแบบ
ใช่
มันเป็นน้องกันเสมออะแล้วแล้วบูมก็เป็น
ใช่
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดอะพี่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับทุกครั้งที่มาเจอกันแบบนี้ตลอดมาถึงแกนคำถามที่เป็นแบบคำถามของแกรายการนี้ครับก็คือผมอยากให้คุณแบบ
ครับ
ถามคำถามตัวเองฟังแล้วมันเหมือนพิธีกรขี้เกียจอะแต่มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยากมากตั้งแต่
อยาก
ที่แบบเออแต่อันเนี้ยพอมันต้องถามจริงๆอะ
ครับ
เรากลับไม่รู้ว่าแบบ
อืมทั้งที่เป็นตัวเราเองนะ
ยังไง จะไปถามเรื่องในอดีตจะมาถามเรื่องในอนาคต อนาคต มันก็อยู่ที่ปัจจุบันเราด้วยนึกออกปะว่าเราทำยังไง
อืม อืมคือแล้วผมก็ไม่ได้สร้างหมวดว่าเฉพาะเจาะจงด้วยเพราะฉะนั้นคำถามแรกครับมันจะอยู่ในหมวดอะไรคุณบูม
เออ การทำงานแล้วกัน
เออทำงานแล้วกัน
บูมไม่รู้ว่าว่าถ้าวันนั้นอะบูมไม่ได้ถ่ายรายการหัวใจสะพายเป้ไม่ได้โอกาสนั้นอะ
ครับ
บูมจะทำอะไรอะ
อืม
บูมจะเป็นยังไงเพราะหัวใจสะพายเป้อะเป็นรายการที่ต่อยอดให้บูมเยอะมากเหมือนกันนะ
อืม ฝึกฝนคุณอย่างดีว่างั้นเถอะ
คือหัวใจสะพายเป้ต่อยอดให้บูมมาทำวิทยุเพราะเขาคิดว่าบูมเป็นคนมีประสบการณ์มาก
อืม การดีเจ
สามารถเล่าเรื่องว่าเราไปเจออะไรต่างๆได้
เออ <laughs> ทั้งที่กูก็เพิ่งไปมา
คือมันเหมือนแบบ ต้นตระกูลอะคือหัวใจสะพายเป้อะแล้วแตกแขนงมาเป็นกิ่งก้านใบกิ่งก้านใบไกใบก้านกิ่งอะคือเรารู้สึกว่าแบบเออถ้าเราไม่ได้ทำหัวใจสะพายเป้วันนั้นอะ
อืมอืม อืม
วันเนี้ย บูมสุภาพรจะเป็นยังไง
สำหรับผมถ้าคุณจะเป็นยังไงแหละถ้า ผมไม่รู้ดิ คนมันจะ ดังอ่ะคุณมีความสามารถอ่ะคุณไม่ต้องใช้หัวใจสะพายเป้คุณก็จะทำให้ทุกคนเห็นตัวคุณได้อยู่แล้วเชื่อผมดิว่าแบบคุณไม่ได้แบบ ไม่ไม่ใช่เพราะรายการผมเลยเป็นเพราะตัวคุณที่แบบทัศนคติคุณพื้นฐานในความอดทนของคุณแต่ว่าด้วยด้วยการฝ่าฟันทั้งหมดอ่ะคำถามนี้มันก็เลยอยู่ในโหมดที่แบบเหมือนกว้างๆแล้วว่า จะทำอะไรผมก็ให้คำตอบตรงนี้แล้วว่า ยังไงคุณก็ต้องมานั่งตรงนี้กับผมอยู่ดีเพราะว่าคุณ มีพลังและน่าสนใจสำหรับผมเสมอเป็นไงกูเหมือนอาต่อยเลยไหมเหมือนอาต่อยเลย
เหมือนเหมือนเหมือนรักน้องเลยอะ
เออพอครับคำถามที่สองที่คุณนี่เป็นหมวดอะไรกลับเป็นหมวดอะไรแล้วยิ้ม
อันเนี้ยเป็นหมวดที่ที่เราถามตัวเองอะอย่างตอนเนี้ยเรายังไม่เรายังไม่ได้แก่ฮะ
เออเป็นหมวดหมวดอะไร เออ
เราอยากรู้ว่าเวลาเราแก่ไปอะ
อืม
เราจะเป็นคนแก่แบบไหนอะแก่แบบมีคุณภาพไหม
ผมขาวไหมเอารูปลักษณ์ภายนอกก่อนผมขาวไหม
เริ่มขึ้น
ไม่ในอนาคตที่คุณคิดว่าโตไปอ่ะคุณผมขาวต้องเป็นผม
น่าจะขาว ผมขาว
ผมจะทรงอะไรผมจะทรงอะไรถ้าเกิดว่าอยู่ในอนาคต
ก็น่าจะไว้น่าจะไว้ผมยาวเพราะว่าหมอดูบอกว่าผู้ต้องไว้ผมยาวดวงถึงจะดี เชื่อไหมว่าบูมเห็นแบบบูมเนี่ยบูมแบบเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะบูมเคยแบบ วางแผนเกษียณของบูมอะโดยการที่บูมแบบคุยกับนักวางแผนการเงินว่าถ้าบูมอายุเท่านี้บูมต้องการจะเกษียณบูมมีรายจ่ายเท่านี้บูมต้องเก็บเงินเท่าไหร่บูมถึงจะเกษียณได้ภายในอายุที่บูมกำหนด
ผมก็พอจะเข้าใจโครงสร้างนี้นะแล้วผลของคุณอะสรุปมาที่ยอดเท่าไหร่ที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ได้ตอนนั้นที่เขาคิดมาให้คุณ
เอาเป็นคำตอบที่บูมตอบเขาแล้วกันเนาะ
ว่า
บูมเกษียณหลังหกสิบแล้วกันค่ะ
<laughs>
จะเป็นคุณป้าขี้บ่นไหมบูมว่าไม่เป็นบูมน่าจะเป็นคนแก่ที่เจ๋งอะ
เจ๋งแล้วกูว่ามึงอุ้มชิวาว่าเดินอย่างนี้แหละชัวร์แต่ผมไม่มีลูกกูรู้อย่างนั้นเลยมึงจะต้องเป็นแบบว่า แล้วมันอุ้มชิวาว่าอย่างงี้มันแหมมึงไม่ต้องมาฟอร์มว่ามึงจะเป็นคนแก่ที่เจ๋งอะไรถ้าเจ๋งโอเค ก็พูดไปเลยว่าอนาคตถ้าเกิดว่าหนูทำฟาร์มสุนัขได้หนูก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยมาถึงอีกคำถามหนึ่งครับที่อยากจะถามตอบตัวเองเนี่ยอยู่ในหมวดอะไรเอาหมวดหมวดก่อนหมวด
หมวดเอาเป็นหมวดความรัก
ไอ้ยอด
อ่า
เดี๋ยวต้องมาอีกรอบ ต่อปลูกความรักทำไมอ่ะ
คิดเป็นคำถามที่ถามตัวเองเหมือนกันนะ
เออเออเออว่า
จะมีผัวอายุเท่าไหร่วะบูมเคยอยากมีสามีอยากแต่งงาน
ครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ย
มีลูกตั้งแต่อายุยี่สิบหก อยากเป็นยังมัมลูกเต้นอยู่แม่แบบอยู่ข้างๆนึกออกปะ
อืมอืมอืม
บูมรู้สึกมันคูลมากอะแล้วก็เราคุยกันแบบเพื่อนอะ
อืมอืม ครับ
ตอนนี้ไม่ทันแล้วเลยมาเป็นสิบปีอะไม่ใช่
<laughs> อ่ะก็เลี้ยงลูกเพื่อนเลี้ยงหลานไปแบบนั้นเพราะเพราะบูมเป็นคนรักเด็กอ่ะผมเจอมาตั้งนานแล้วชอบเล่นกับเด็กมากๆอะไรเงี้ย
ลูก ใช่คือ ใช่ใช่แล้วก็สุดท้ายเราก็เลยมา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 มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบการที่เราถูกสังคม เขาเรียกว่าอะไรตีกรอบให้เราอะ
เออเออ
ผู้หญิงต้องมีสามีผู้ชายต้องมีภรรยา
เออเออ พอตอนนี้มันเลยมาแล้วคุณแบบ
มันเลยมาแล้วอะพอมันเลยจุดมาแล้วอะ
หรือมีโค้งไหมโค้งสุดท้ายฉันถ้าเกินนี้ฉันไม่แต่งแล้วมีไหม
การ ไม่มีนะเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าคนคนนั้นเราจะเข้ามาหาเราเมื่อไหร่แต่มันมีแค่ว่า
ครับ อืม
เราอะรักตัวเองมาก เรามีความสุขกับตัวเองมาก
จนไม่อยากมีแฟนแบบแบบไม่อยากมีความรักถาวรใช้คำนี้อย่างนี้หรือเปล่า
จน ไม่จนเรารู้สึกว่าเราจะมีหรือไม่มีสามีก็ได้
โอ้ย
เราเคยอยู่ในในความรักที่มันอยู่ใน roller coaster อะ
ครับ อืมอืมอืมเออเออโอ้ตีลังกาเลยเหรอวะแบบเออเออเออ
get ป่ะแบบสุดเหวี่ยงแบบโอ้โหแบบวิ่งตามแบบสิบล้อไล่ล่าความรักอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ครับครับครับบูบูหน่อยเออเออเออ
เออแบบจนมานะวันเนี้ยเออช่างแม่งเถอะอย่างเงี้ยนึกออกปะไม่เป็นไรเรามีความสุขแล้วเราโฟกัสรักเราไป
ไม่เป็นไร ครับ รักตัวเองไปด้วยใช้คำนี้นะ
รักตัวเองไปด้วยอ่ะเออ
พร้อมกับจะที่จะเปิดใจให้คนเข้ามาเหมือนกัน
ใช่
ผมพูดถูกใช่ไหมอย่างนี้นะครับครับ
ถูกถูกแล้วเราก็ดันรักแม่เรามากๆด้วยอ่ะ
อืม
แล้วเราก็รักหมาเราอีกอ่ะ
งั้นทุกชายเข้ามาต้องโอนไวพอสมควร
ก็ต้องก็ต้องโอนไวนะเออเพราะว่าเราจะไม่โอน
<laughs> ก็ต้องโอนไว <laughs> เออเออไม่ดูคุณมีจิตผูกพันนะครับนี่จิตผูกพันกับครอบครัว
อืมแล้วถ้าจิตหงุดเงี้ยวอ่ะ
กับกับ ก็จะหงุดหงิดข่วนหน้าเลยจะพาทะลึ่งทำไม <laughs> ไอ้บ้าเนี่ยสเปคคุณ
เชื่อไหมว่าตั้งแต่คนแรกจนถึงปัจจุบันไม่เหมือนกันเลย
ครับ แตกต่างกันทุกคน
ใช่คือบูมอะถามว่าบูมอะไม่มีสเปคนะ
อืมอืม
จะแก่กว่าแก่เป็นพ่อจะหนุ่มเป็นแบบเด็ก
อืม
หรือจะแบบวัยเดียวกัน
หรือเพศเดียวกัน
จะ เพศเดียวกันก็ไม่ติด
ก็ได้ ก็คือจิปาถะ
จิบ
<laughs> จิปาถะ
อย่าเรียกว่าจิปาถะแค่แค่คิดว่าเป็นคนที่
<laughs> ครับครับครับ
ทำให้เราใจฟูอะ
อืม
ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เราใจฟู
มีไหมตอนนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ตอนนี้ก็มีแล้วแต่มันคือถามว่ามันฟูมันอะไรขนาดนั้นมันคงไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะคือสุดท้ายแล้ว
อืม อืมอืม
simple อะชีวิตมันคือต้องการความ simple อะ
สิ่งที่บูมพูดมาทั้งหมดมันคือการรักษา balance ใช่ไหม
ใช่
สำหรับทุกเรื่อง
ใช่
การรักษา balance แล้วก็มีพลังกับมันอ่ะมีความสำคัญกับบูมจริงไหมจากคำถามจากสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้จากบูมในวันนี้ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งอย่างหินผาแค่ไหนอ่ะคุณก็เหมือนเหมือนหินผามันก่อขึ้นมาเพราะว่ามันไม่ได้เจตนามันอยากจะตัวใหญ่ภูเขาลูกหนึ่งอ่ะจริงไหม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันพอมันตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วมันต้องดูแลรอบๆเพื่อให้สมบูรณ์อยู่แล้วโดยการแจกจ่ายธาตุอาหารแบบนั้นบูมก็เป็นแบบนั้นบูมก็ไม่ได้เจตนาที่จะแบบตอนจะต้องเข้ามาแบบโอ้ฉันจะโด่งดังแบบอย่างนี้ไม่ใช่บูมไม่ใช่ผู้หญิงพี่รู้สึกมาตลอดว่าคุณไม่ได้
อืม
present ในสิ่งที่สิ่งที่วงการอยากได้มาตลอด <laughs> คุณ present ในสิ่งที่คุณเป็นอะแล้ววงการก็ชอบคุณจนถึงวันนี้ครับวินาทีตรงนี้ละผมพี่เป็นสะท้อนกระจกเลยนะบูมนะบูมอยากให้กำลังใจอะไรตัวเองไหม
ถ้าถ้าเป็นบูมให้กำลังใจตัวเองอะในบางครั้งบูมก็จะมองว่าแบบบูมชื่นชมตัวเองนะ
ครับ อืม
ว่าบูมเก่งมากจากการที่บูมล้มลุกคลุกคลานมา
อืม คุณบอกตัวเองในในในอกอย่างนั้นเลยอะเออว่า
บูมบอกตัวเอง ว่าบูมเก่งแล้วบูมเก่งมาก
ฉันเก่งฉันทำได้นะอย่างนี้
ใช่เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราดีไม่พอเราเก่งไม่พอเราอยากเก่งกว่านี้อีกอะ
อืม
เราจะไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพราะเราจะแบบ ฉันต้องเก่งกว่านี้ฉันต้องเจ๋งกว่านี้
อืมบี้เกินว่างั้นเถอะ
เออแต่ถ้าเราบอกว่าเราเก่งแล้วเราทำมันอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะแบบผงาดอะ
อ่าฟูมีความ
ว่าเราเก่งอะ
ก็คือ มีความภูมิใจเออภูมิใจในความสามารถฉัน
ใช่ คือจริงๆอะ ใช่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เก่งหรอกแต่เราอะบอกตัวเองว่าเราเก่ง
อืม ประโยคนี้ขออนุญาต take note ครับ เอ้าแผนในอนาคตบูมสุภาพรครับมันจะมีอะไรให้เราเห็นอีกครับในอนาคตนี้
ตอนนี้ก็ no plan นะตอนนี้บูมก็มีแบบพิธีกรรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ผลิตผลอะไรไหม
ก็มีผลิตภัณฑ์มีเอ่อเซรั่มค่ะชื่อว่า
เซรุ่ม
เซรั่มเซรุ่มนั่นงู
<laughs> อ๋อเซรั่ม
เออล้างพิษ
ครับผม
เซรั่มค่ะทาหน้าเป็น
ครับผม ทาหน้า
ใช่ก็จะ
ช่วยให้โทรม
ใช่ทาแล้วก็จะสิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลังลามขึ้นคออะไรอะ
<laughs> นี่มาคอยตามผมทำไมเนี่ยแก้เสียไอ้บ้า
ก็จะเป็นเอ่อเซรั่มทำกับคุณหมอก็ชื่อดรพีค่ะ
ครับครับ ครับผมอ๋อที่สั่งมาแสนขวดตอนนี้ที่ขายไป
สี่สิบสอง
<laughs> บ้าต้องมาเล่นมุกก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับทุกผลงานของน้องบูมวันนี้เป็นพอดแคสต์ที่ interview แบบ interview แบบกันเองมากๆขออภัยคุณผู้ชมด้วยบางทีแบบ คำบางคำถามเนี่ยมันอาจจะดูฟังยากแต่มันอาจจะเป็นเพราะเราอาจจะคิดถึงกันจริงๆแล้วก็แบบ ทุกครั้งอ่ะผมไม่ผิดหวังเลยอ่ะที่ผมมานั่งคุยกับผู้หญิงคนนี้เสมอแล้วผมได้พลังจากเธอคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังในการสู้เรื่อง ครอบครัวพลังในการบริหารเรื่องงานพลังในการบริหารความรักพลังในการเอารถหมุนแล้วมึงมากลับมาทำงานใหม่ <laughs> อะไรแบบนั้นไป ก็ขอบคุณมากครับน้องบูมสุภาพรวงศ์ถ้วยทอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาใหม่ปะ
มา
เรียกแพทมาด้วยดีกว่าเรียกแพทมาเอาลูกมาวิ่งอย่างนี้เลย
นี่แพทอยู่นี่แพทอยู่นี่
คนนี้แพทเหรอ
เออ บูมชื่นชมตัวเองนะ ว่าบูมเก่งมากเพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราดีไม่พอเราเก่งไม่พอเราอยากเก่งกว่านี้อีกอะ เราจะ ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่ถ้าเราบอกว่าเราเก่งแล้วเราทำมันอย่างผงาดอะ